ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำอะไรเลย ชิวจัด
ยังไม่รู้เลยจะได้แข่งโปรลีกไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ตลกละ
ชิมยิงโคตรไกล
โอ้วิ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
พี่เต้เต็มเลยวะค่อยๆยิงนะค่อยยิงนะ
เออเออ
เข้าระยะก่อน
รอก่อน
สามตัววะ
มันวิ่งไปถึงบ้านแล้วอะพี่ไม่เอาเองเปิดเลยได้อีกตัว
ไปยัง มันมีหลังรถตัวหนึ่ง
เองเปิดได้เองเปิดเลย พี่ไม่ นี่ไงเปิดกูแล้ว
โนโนโน
มันเปิดพี่ก่อนเลย
น้องอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน
เออเบียร์ล้ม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 
พี่บอกผมอย่าลงพี่บอกมันจะยิงเลย น้องสองแล้วพี่เต้เหลือตัวเดียวดันมัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว มันดึงเสร็จแล้วพี่เต้แล้วหน้ารถตัวเดียว เจ็บแล้วด้วย
Enemies ahead!
ตัวเดียวตัวเดียว จัดการมัน อย่าแล้ว นั่งสวนนะรู้จักสวนแต่
ไอ้เหี้ยมันครบสี่แล้ววะ
ไปก่อนนะพี่เบียร์ไม่ว่างดูจนลง stream เลย
หรือว่าสาม
ถ้าขึ้น stream อีกเดี๋ยวมาใหม่ค่ะโอเคครับ
อ๋อมีสามดึงเสร็จ
ยังสวัสดีการ์ตูนด้วยครับมันดึงเสร็จ
แล้วมันมายิงอะไรกันสองตีตรงนี้วะพี่ได้ยินเสียงยิงตั้งแต่
มันมาดึงทันได้ไงวะ
ไม่มีอะไรกันไง มันอยู่ข้างๆกันเลยมั้ง
งง
เอ็งเข้ากรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้เลยพี่
อ้าว ยังไม่กำหนดวัน เข้าอีก
ไม่อะไม่ทำอะไรเลย ทำไมอะ
ถ้าไงมันก็28ก็ต้องเปิดตัวแล้วไม่ใช่เหรอ คือเป็นตอนนี้คือพร้อมมาแล้วถ่ายรูปอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำอะไรเลย ชิวจัด
ยังไม่รู้เลยจะได้แข่งโปรลีกไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ตลกละ
ไม่ได้จะโล
ระดับBEER11
ขวาพี่เต้ขวาขวา
มีบอท
โอ้ย ขวา
เบะ อ๋อจะว่าจะพักแข่งซีซั่นหนึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาซีซั่นสี่เพราะซีซั่นสามมันไม่ได้ไปเวอร์กัน
อืม
มันไม่ตรงเป้าหมาย
ใช่ พักเลยรออะไรอะ ขวาพี่เต้
ไม่เบียร์คนวะ อ้าวแม็กหมดนะครับแม็กหมดนะ ยูซี่อ่ะ ลูดปื๊ดเดียว ไม่เปลี่ยนแม็กเลยแต่เราก็ไม่แม็กเทพ เฮียแล้ว เดินโยกจ้ะ
พี่เองเล่นกับพี่โก้ไหมครับถ้ามีโอกาสก็เล่นด้วยกันนะครับ แต่ผมเล่นไม่ค่อยตรงกัน ไปพี่เต้เอาดิ
เดี๋ยวหาทำไปดีๆก่อนบอลไปตึกสูงก่อน
กี่ตัววะเนี่ย
ตัวเดียว
หลังมา
ระเบิด
หมดพี่
มาสองตีปะ มีเบียร์
เฮ้ย มีอีกข้างบนปกติ
มาสองตีเออมาสองตี
ตาย
พีพีว่ะโห ยิงพีพีได้ไงวะ
ต้องยิงดิรออะไรอ่ะ ผมดู BC มาเยอะอ๋อกะเพราหมูกรอบไข่ดาวอยู่เลยคนเรียกคนแรกคือหิวข้าวใช่ไหม
อืม เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
น่าจะเอา
ยิงก่อนเบียร์ ยิงล้อหลังล้อหลังข้างบนแล้ว
ไปดิพี่เลย
เออล้อหลังแตกแล้ว
เป็นแม็กก่อน
โอ้โหเล่นไม่ไปว่ะ
โอ้ยยิงโครงเหล็ก
<laughs>
แม่งยิงติดแต่โครง เล็งตั้งแต่ล้อหลังอย่างเดียวเมื่อกี้เนี่ย ขอเก็บลูกก่อน พี่เบียร์ไม่เล่นกับพี่โก้แล้วเหรอครับ ทำไมครับ ผมก็บอกอยู่นะผมเวลาผมก็เล่นด้วยกันครับแต่ผมเล่นไม่ตรงกันแค่นั้นเอง แต่ไปกดแรงกดอะไรผมไม่ค่อยเล่นกับคนอื่นอยู่แล้ว โอ้โหขับได้สวย ขับดิขับดิ
โอ้ยิงเจ็บๆหน่อยดิ
ถ้ามันโผล่มาแค่นั้นแล้วพี่ยิงเจ็บเกาเหอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้มันยิงเราให้เจ็บๆ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่พี่กายให้มันอีกมันล่วง
อู้จะน็อกจะน็อกอู้จะน็อก
อ้าว
จะน็อก
มันน็อกแล้วหน่อย
ไม่จะแล้วน็อกแล้วสมกที่สมกบังหน่อย
Watch out!
เออ
เดี๋ยวเบียร์คานกลับไป
รอแป๊บนึง เรื่อยๆยาว
ดึงมุมนี้ได้นะพี่ ดึงในนี้ได้
ๆมันอ้อมแล้ววะมันฉีกเข้าต้องเข้าสามชั้นวะ
เข้าเลยพี่เข้าเลย
มันฉีกโกดังมาละ
ผมนอนเนียนข้างล่างนะ
โอเคได้เลย มันเนตมา
สมมติว่าผมลงได้ปะ
ได้ได้ที่เดิมนะ
อืม
น่าจะครบสี่แล้วมั้ง แม่งไม่ดันมาวะหรือว่าคนละตี้กันวะ
ผมจะมุดไปเอาหลังโกดังนะ
มันอยู่เนินเว้ยเบียร์มันอยู่เนินสแนปอะนึกออกปะเนินสแนปทางหน้า มันไม่ได้อยู่โกดังนะเว้ยนี่มันอยู่ประมาณเนินเนี้ย
อ๋อโอเคแป๊บนึงเบียร์เช็ดหน้าจอหน้าจอไม่เหนียว
ไอ้เหี้ยแล้วตัวอื่นก็ไม่เห็นเลยวะ น่าจะอยู่สามชั้นลูกหมูสามตัว นี่โซนนี้เรียกว่าลูกหมูสามตัว
อืมลูกหมูสามตัว
เออพี่นี่เจ้าเมืองเขาเรียกเลย บ้านลูกหมูสามตัว
ผมเรียกบ้านสามหลัง
ไปเลยกับวาดัสมาวาดัสเรียกบ้านลูกหมูสามตัว
เต้มันอยู่หน้าเบียร์ตัวหนึ่งวะ
ชิดเลยเหรอ
เออ
มองไม่เห็นวะ งั้น
โอ้โห ผมยิงผิด ผมไปยิงต้นไม้มันอยู่หน้าเนินชิดผมเลย
Enemies ahead!
สวยพี่ตัวไกลตัวไกลดึงได้ดูได้
ตัวเดียวเหรอ
ดึงได้ ใช่เชี่ยผมคิดว่ามันเสียงมันหลุดอยู่ต้นไม้ ผมล็อกต้นไม้แล้วผมโดนแม่งยิงสแนปขึ้นมาเลย หูฟังหลอนหรือหูผมหลอนวะเนี่ย พี่เบียร์เล่นกี่นิ้วครับเล่นสองนิ้ว ADK โนหนึ่งในใจผมเลยอันนั้นให้วินเตอร์เลสนะครับ ADK โนหนึ่ง
ไปไหนแล้ววะ ที่มันมีตัวมาดึงมันเนี่ยคานไว้จัด โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ย หน้าเนินพี่หน้าเนิน
รู้แล้วล่ะ รู้แล้วรู้แล้วพี่อ้อมลงล่างก่อน เติมเลือดแป๊บ มันน่าจะดึงกันหน้าเนินใช่ใช่ แบบพี่บนซ้าย ถ้าเดินตรงๆเดินมาสแนป อยู่หน้าพี่เลยวะ
ไม่น็อกเลยวะ
แม่งนอนแล้ววะ
ต้นไม้ต้นไม้
สองตัวเลยหน้าพี่อะ
น็อกน็อกน็อก
น็อกสองเบียร์
อีกตัวอยู่ไหน
น็อกสองน็อกสอง
ตัวหน้าพี่ระวังสวย
หมดหมดหมดมีสามวะ
ไม่ผมได้ยินเนินขวาวะทีแรกอะ
มาเดินอุ้ย ลงมายิงเรา โดนขาไปแล้วเม็ดนึงเบียร์หินนี่
ผมก็ยิงไปแล้วโดนไป2
Watch out!
เม็ด
เหรอ
ไม่ตายได้ไงวะ
ใช่ไหมน็อกกับว่าเออเอดับฟอร์มปะเนี่ยมันเข้าแง่งที่ขา
ผมก็เข้าแง่งที่ขาเหมือนกันขามุมนี้ปะล่ะ
Enemies ahead!
ทางซ้ายอ่ะ
เออแม่งโผล่ขามาทางซ้าย
ขาซ้ายอ่ะเอ้ยขาขาดแล้วนะมันเดินไม่ได้แล้ว
มันไม่ใช่ขาซ้ายเมื่อกี้มันขาขวาแต่มันโผล่มุมซ้าย
ใช่ใช่เราเป็นขาขวาของมัน
พี่ยิงมันดิ
เดี๋ยว ต้นไม้มันบัง
หัวแตกแล้วพี่เต้ เร็ว เออเหี้ยมยิงโคตรกาก
โอ้
ผมยิงโคตรกาก
อะไรวะ DP มาแล้วเปอร์เซ็นต์เลยวะ
โอ้โหก็ไม่เคยแตะเลยจะเป็น100%อะไร ทำไม stream ไม่เปิดกล่องล่ะครับ เปิดกล่องหรือกล้องนะครับ อุ๊ย โอ้โห ไม่ใส่ชุดพรางอยู่ข้างต้นไม้
อยู่ไหนวะ
เกือบตาย